โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพังลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพังไทย หรือต่างประเทศนำเด้อนอนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ่อ มาคบมาเจอกันคือเก่าคือเดิมกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ่อมาคบมาเจอกันวันนี้ก็ช่วงสิบเอ็ดโมงเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมาทักทายสบายดี พ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อเนาะวันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยในตอนนี้เนาะ อ่าก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่เด้อพ่อแม่พี่น้องพอได้สร้างคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ก็มาเปิดผ้าออกมาก็นั่ง อยู่ห่มม่วงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห่มม่วงใกล้ๆตะกร้านี่เลยเนาะ เปิดภาพออกมาวันนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮาช่วงสิบเอ็ดโมงกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงเที่ยงๆเนาะ วันนี้บรรยากาศก็ดีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลมพัดวอยวอยเนาะอย่าคือถ้าสิเบิดผ้าเบิดผลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะบ่แม่นดอกเนาะ แต่ว่าเป็นใหญ่จันดาบรรณาเฮาเว้าไปซื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดือนห้าผ้าหกลงมาแล้วเนาะเดือนหกเฮาก็เบิดไปแล้วเดือนหกลาวเฮาก็เดือนเจ็ดออกมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิดำให้ดำหน้าได้เด้บางคนก็ได้ดำแล้วบางคนก็ไม่ได้ดำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อิงตามก้าเพิ่นยาวก้าสั้นเนาะ ตามตกก่อนตกน้ำหลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตกน้ำหลังก็ดำน้ำดังเนาะบ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำในน้ำใหญ่จะดาบ้านนาก็บ่ได้อึดพ่อแม่พี่น้องเต็มเพียบอยู่เนาะแต่ว่าบ่มีก้าดำ มีแต่ก้าน้อยๆกำลังขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหว่านน้ำหลังหมู่เนาะ นี่ก็มาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮาช่วงเที่ยงเนาะ วันนี้ก็สิพา เอฟ ซี เฮาในตอนนี้เนาะก็สิพา เอฟ ซี เฮา ลงมาเบิ่งมาชมตากล้าแม่ใหญ่จันดาบ้านนา เป็นจังไดเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องกล้าห่างบ่หรือว่าจังใดว่านมื้อนั้นแหละมื้อฝนตกลิ้นก็พอตา เพิ่นเป็นคนไทยแม่ใหญ่จันดาเป็นคนบ้านเป็นคนมอบเรียบร้อยแม่ใหญ่จันดาบ้านเนาะ พอตาว่านสองตาแม่ใหญ่จันดาว่านสามตาพอดีเป็นห้าตาพ่อแม่พี่น้องเนาะกล้าในนานี่เนาะ ก็ว่าลูกชายบ่เอาเมื่อเขาปลูกก็สิจกตกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปกติก็เจ็ดแปดตาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะตะกะ อันนี้ก็พอตาเพิ่นว่านไปแล้วโฉบหนึ่งเนาะได้หน้าสามให้ ก็สิตกอยู่ห้าตาพ่อแม่พี่น้องเลย ข้าวเจ้านี่ได้ตาหนึ่งกับครึ่งเนาะสิใช้ข้าวเจ้าลายพ่อแม่พี่น้องปีนี้เนาะ ข้าวเจ้าปกติก็สิเป็นราคาเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้โลสิบพันกีบเลยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแม่ใหญ่สอนเขาเนาะ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องว่าดาใหญ่ห้างเนาะ นี่ก็สิปรับเป็นกล้องหลังเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย สิพา เอฟ ซี เฮาไปเลาะเบิ่งหลายอย่างหลายแนวอยู่พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ จังไดก็ตามเตไปโอเคไปเบิ่ง ไป เอฟ ซี ไปเบิ่งไปชมกันเลยทุกคน โอเคนะพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกคนเด้อช่วงเที่ยงเนาะ เปิดภาพออกมาบรรยากาศกระเบิงในพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่องผ้าเฮากันเนาะ งนเมฆสงูสงกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เขียวอำทำเด้อพ่อแม่พี่น้องกล้าเฮาก็ได้ ในตอนนี้เนาะผู้เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็จะพาเปิดพาเบื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งให้จบเบิ่งให้สิ้นเนาะช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอา อยู่ไกลหรืออยู่ไกลอยู่ทางไหนก็แล้วแต่เตเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยประเทศไทยประเทศลาว ก็ขอขอบบุญขอบคุณให้ร่ำให้รวย บ่ให้ช่วยจักเถื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าเจ็บอย่าจนเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ทุกมื้อทุกวันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตลอดปีตลอดไปเนาะขึ้นเหนือลงใต้ก็ให้ตลอดปลอดภัยพ่อแม่พี่น้องไปทางไหนก็แล้วแต่เนาะ อย่าเจ็บอย่าจนเงินคำอย่าขาดถงขาดไทยท่านว่าเศร้าไหลเข่าบาเลงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเต็มถงเต็มไทยเรือไส้เรือจ่ายเนาะ ผู้เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเขาทุกคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้เขามาเบิ่งมาชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮามาตลอดเริ่มแต่ต้นจนจบให้ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเบิดทุกผู้ทุกคน ผู้มาเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าพาเปิดพาเบื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาว่าผิดพลาดอาการใดก็เว้าบ่ม่วนบ่นวลหูก็ติเตือนมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบขอบบุญขอบคุณ ผู้เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮา เข้ามาติดตามนะครับชมในตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เปิดภาพออกมาก็ กะเฮาเขียวอำทำอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันยาวปานใดเนาะ นี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกล้ากัน หากว่านได้ประมาณทิศปลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลมเด้อพ่อแม่พี่น้องเขาเนาะ ลมพัดบ่อยๆน้ำหน้าโน้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังยังข้างยังคาอยู่ พูดแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำกวางแถวนั่นแหละเนาะ แต่ว่าเขียวนี่นะเดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปถึงนั่นก็มีน้ำอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำนาลองกว้างอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิพา เอฟ ซี เฮาติดตามรับชมเนาะช่องนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครับนี่ก็สิพา เอฟ ซี เฮามาเบิ่งมาชมก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องช่วงเที่ยงเนาะ ไปเลาะเบิ่งตะกร้าอันที่เฮ็ดกับพ่อตามื้อนั้นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแดดแดดพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ว่ามันมีลมอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย หน้าตากับบ่แห้งบ่ฮุบปานใดเนาะ อ่าบ้านนอกบ้านนาเฮาคนชาวไร่ชาวนาเฮาก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่ะ ตะกะพ่อตาเพิ่นว่านกะพอดีงามอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นขึ้นเนาะ พอดีกำลังว่าสิเข้ามาบัดบัดเพิ่นใหญ่กะ พอดีสิเป็นกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ทีปานใดเนาะบ่ทีบ่ห่าง เนตานี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หากำลังแตกว่านมันรีบโพดเนาะ ว่านดินโลมมันยังบ่สามารถคักกับแม่ใหญ่จันดาบ้านนากับข้าวแช่คืนเดียว เอาขึ้นมากับพอดีแม่ใหญ่จันดาบ้านนาว่านลิบ ดินมันยังบ่สามารถก็เลยแม่ใหญ่จันดาว่านเลยก็ ลิบแห้ง ก็จักสิเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดลกก็เนาะจักสิขาดหัวโกนหรือว่าสิปูดก็บ่ฮู้ ถ้าติดตามรับชมอีกคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดเพิ่นใหญ่เพิ่นสูงพุ่นแหละ บัดดกดำพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาติดตามรับชมอีกครั้งที่สองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อันนี้ก็คือว่าว่านพร้อมกันแต่เป็นข้าวแช่คืนที่สองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะน้ำอ่างก็เป็นละงองละแงง ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะตานี่เนาะ อันนี้คือเป็นตาข้าวเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวเจ้าเฮาเนาะ ที่พอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้องกะเขาบ่ได้พัด หากะมองงมาแงงหากะตั้งงอกตั้งนอขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะกะ นี่ ตัวนี้ก็สิขึ้นเขียวดีอยู่พ่อแม่พี่น้องกันที่ว่าน้ำบ่ท่วมเนาะตรงกลาง ตรงนี้ก็กระลองละแงงขึ้นอยู่ให้พี่น้องกำลังงายเบี้ยงายนอขึ้นเนาะ ตั้งนอตั้งแหนงขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวน้ำเฮากะกะ สิประมาณนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เบิ้ง ว้าย โอ้ยไล่มาพ่อแม่พี่น้องโทษขออภัยเด้อเนาะเสียงดังหน่อยๆนึง พา เอฟ ซี เฮาเลาะช่วงแดดพ่อแม่พี่น้องมานี่ ช่วงสิบเอ็ดโมงเนาะ กินข้าวเที่ยงพ่อแม่พี่น้อง เอ้ยข้าวเที่ยงก็จักสิกินหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ได้แค่ได้หยังกินกับข้าว เมื่อเช้านี่ก็กินแกงหน่อไม้แต่เมื่อคืนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้กับแกงกระดูกหมูกับ ขัวตักแตนลูกสาวเพิ่นกั้นเนาะกับปิ้งชิ้นโตะกับ หนังเข้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เช้านี้เนาะ เพราะว่า ดินมันโล่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอตาว่าแต่มันสิสามารถสั่ง แม่ใหญ่จันดาว่านว่านแล้วมันบ่คือคิดพ่อแม่พี่น้องของเฮาจงน้ำไว้เนาะ ถ้าจงน้ำไว้เฮาบ่เห็นหุ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่านเข้าไปเจกว่ามันหรือว่ามันสามารถหรือบ่สามารถเฮาก็บ่ฮู้เนาะ ว่านลงไปแล้วโลด งอกหากระเตกลิบแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยันปูดอยู่เด้อเนาะลูกอะนี่คือเป็นตาข้าวเจ้าอีกครึ่งนึง ตาหนึ่งกับครึ่งข้าวเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หลายพอสมควรอยู่เนาะปีนี้ กายนี่มีตาเดียวก็ยังเหลือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าให้หมู่มาเอา ป้าแม่จันดาบนาว่านตานี่ก็คือว่าที่อยู่ เดือดเพลงเทงทางห้างโกรงกลางย่างพี่น้องเอ้ยเนาะดิบแห้งปีนี้กะตานี่ก็มึงนี่ กำลังสิขึ้นมาลงมังแรงขึ้นมาน่องมังแนงพี่น้องเอ้ยบลองพองแพง ป้าดเป็นจังไร กะก็ได้ ว่าผึกลงผึกลงอยู่สมควรอยู่ได้หลุด เป็นบลองพองแพงไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ ในตะกร้ากะ มานี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำก็ได้ หากก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วเนาะ หน้าพ่อตาเพิ่นว่านสามให้พ่อแม่พี่น้อง อันเขียวแห้งนั่นคือหน้าสางเตี้ยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก้าเพิ่นกัดสี่ตาห้าตาหกตา แต่ตกอยู่หน้าเพิ่นแน่ก็ตกอยู่พี่แน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำกันยังไม่ได้บกได้แห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังมีอยู่เนาะเผื่อเผื่ออยู่น้ำก็ได้แต่บ่มีกล้าดำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อาจังใดก็ตามแต่พ่อแม่พี่น้องทำใจไว้ก่อนเนาะตามตัวเองเฮ็ดน้ำหลังหมู่แหละเนาะ หมู่ดำก่อนก็แล้วก่อนพ่อแม่พี่น้องลำน้ำหลังก็แล้วน้ำหลังเนาะ จังใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องอดใจรอเนาะบ่เป็นหยัง สิได้ดำอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังดำแต่คนเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แต่หน้ายังบ่ทันได้ดำเด้อคนดำทั้งดำทั้งมืดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าลิ้นเว้าหัวโนหัวม่วนกันไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศ สร้างเตี้ยเพิ่นวานพง เขียวงามพอสมควรพ่อแม่พี่น้องยาวตะกร้าเพิ่นนะ ปิมุมคะนาเพิ่น แล้วก็ยาวไปพุ่นเลยพ่อแม่พี่น้องปุ๊ ผากต้นจิกไปอีก ตานี่ก็งามงามพ่อแม่พี่น้อง กาสร้างเตี้ยเพิ่นงามเบิดสองตาเลยปีนี้ บ่ได้ขี้ลายคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องปีนี้งามแล้วเนาะเพิ่นมีพุ่นใส่บ่หรือว่าจังใดบ่ได้ถามเพิ่นเนาะ ตานี่ก็งามพอสมควรมีแต่ตายาวๆ ก้าเพิ่นก็เสมอเพอภาพอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย โอ้จังจังใดได้เนาะสต็อปกล้องไว้ลงไปเบิ่ง น้ำก็ยังอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอดีดำเนาะ นาเพิ่น ช่าง ปอตาเพิ่นมาลำเก่าลองพองแพง โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้กินจะว่าจังใดเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นซับแล้วเพิ่นก็ลำไปน้ำลังออกลองพองแพงอีกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ยคือจะกลัวแม่พี่น้องเอ้ยล้านในเนาะ หัวบ่ล้านบ่กล้าล้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยในสร้างเตี้ยเพิ่นหวานของเพิ่นนะ พอดีงามเนาะ โชตาเพิ่นจ้ากันได้ว่าหวานอยู่คือบ่เห็นพ่อแม่พี่น้อง ข้าวโด ข้าวโดข้าวขาวมาบ้านบ่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ตอนนั้นก็น้ำอังโอ้ยเนาะ สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องหาเดียวยังก็บ่เห็นเนาะ จะจังใดสิได้ไทยดำหรอหรือว่าได้ใด บ่โอเคปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็สร้างเตี้ยเพิ่นก็เอาปูใส่แล้วนะเพิ่น นะพอตาเพิ่นยังบ่ได้ขึ้นเลย คนหาเห็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็ดเพาะเห็ดปวกเห็ดละโงกออก ข้ามพ่อแม่พี่น้องเลยอ๋อตะ ดกพอสมควร หมักเก่าหมักใหม่บ่มีไผกินเลยพ่อแม่พี่น้องบ่ได้มีไผขึ้นเอาเนาะขึ้นบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง หมักแรงซื้อลืออยู่ บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเหลื่อมตา พา เอฟ ซี เฮาเลาะเบิ่ง มาเบิ่งมาชมเนาะพี่พี่น้อง นี่ก็ดามันนาถ่ายทำอัปเดต เข้าหน้าปีเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ วางเพิ่นบ้านก็ตั้งตัวบ้านได้พอตากะ วางบ่มีก็บ่มีจักลี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยลองผ่องแผงบ่เห็นหยังเลยพ่อแม่พี่น้อง จะได้กินได้อยู่หรือบ่เนาะข้อมือนี่แบบนี้ เฮ็ดแบบนี้สิได้กินอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าไห้นี่เสมออยู่พ่อแม่พี่น้องพ่อตาเพิ่นเฮ็ดเนาะ ธรรมดายังขี้ไร่ก็ซ้ำไห้นี่ก็ยังดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเดียวเห็นอยู่เนาะ ไอซีเฮาติดตามรับชมพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเฮาก็สิแบบนี้อยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องบางคนก็สิถี่บางคนก็สิห่างบ่เนาะ หรือว่าจิตใจ ตามใจผู้มักบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องหวานห่างหวานทีเนาะ โดย บางที่ก็ที่พ่อตาก็ได้ สองไห้นี่สิไข่อยู่ ไห้ใหญ่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยแสบใส่แสบพุงก็ดีพ่อตาเพิ่น พ่อตาเพิ่นว่านห่างแห้งเนาะ น้ำตาก้าก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นไถหุดไถห้อย หญ้าป่งขึ้นคือพ่อตาเพิ่นว่าอยู่เนาะ โดย ไห้นี่ก็บ่ลองพองแพงเริ่มขึ้นอยู่ เนี่ยจะดาลงมาว่านพึกสิมื้อนั้นก็เบิดอย่างหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้เพิ่นบ่ได้ถึงน้ำบ่เนาะ ขึ้นจักหน่อยนะ อ่ะเพราะว่าลงมาเบิ่งมาชมแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งชมแล้วเนาะติดตามรับชมทุกคนนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ในตอนนี้เนาะยายจันดาบ้านนาถ่ายทำอัปเดต เข้านาปีเฮาพ่อแม่พี่น้องหว่านปะเนาะ สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะงอกกะเน่าบังไง บ่ขึ้นเลย พอตายเพิ่นบ่ได้มากล้วยเนาะ กล้วยก็ซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจังได ได้ซำใดแล้วปีนี้เนาะ เฮ็ดไปคนเฒ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลมพัดวอยวอยค่อยค่ำยามแลง แบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกระทาค่อยค่ำยามแลงแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องแบบนี้ ตัวใดน้ำบ่ท่วมเพิ่นก็สิขึ้นอยู่แม่พี่น้องเอ้ยน้ำท่วมเพิ่นก็บ่ขึ้นเนาะ พืชข้าวเสียซื่อๆเนาะ อ่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องเฮาก่อนเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ สิลำลาพาจะพ่อแม่พี่น้องเฮาไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ แต่ติดตามรับชมคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็เนาะพ่อแม่พี่น้องมียายจันดาบ้านนาถ่ายคลิปต่อไปกับพ่อท่านได้เว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเนาะ เมื่อวานนี่ก็บ่ได้เอาลงพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะวานซื้อนึงก็บ่ได้เอาลง มีอยู่สองมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้คลิปลงเนาะขอโทษขออภัย ผู้เข้ามาติดตามนะครับชมตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเริ่มแต่ต้นจนจบเนาะแต่ละคู่แต่ละคน ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ ร่ำให้รวยบ่ให้ช่วยจักเทื่อเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายก็สบายใจ ตลอดปีตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี